ช่องจูจูบ6395 แนวทางเลขเด็ดสวัสดีค่ะ แอดก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 กันต่อเลยนะคะ เราไปย้อนดูแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 ของเมื่อวานก่อนนะคะ พร้อมกับผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันด้วยนะคะ เมื่อวานปังกันหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ สูตร 2 นะคะ ชุดวิน 6 ตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู ผลการออกหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยก่อนนะคะ เรามาดูวิน 3 ตัวก่อนดีกว่าเนาะ วิน 3 ตัวมันเข้าหรือเปล่า แอดไม่ได้วางแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมจับกันเอาเองนะ เพราะว่ามันก็หลายตัว อีกอย่างหนึ่งแนวทาง วิน 3 ตัวนี้มันก็ไม่ได้เข้าดีทุกวันนะ ก็บางทีก็บทจะเข้าก็เข้าดีเลยอะค่ะ ก็ แอดก็อยากจะวางแนวทางแค่วิน 2 ตัวก็พอนะคะ ทีนี้เรามาดูวิน 3 ตัวนะ ถ้าท่านผู้ชมบางท่านจับวินนะคะ ว่ามันเข้าไหม ฮานอยแรกนะคะฮานอยพิเศษออก 300ถ้ามาเบิ้ลหรือมาเลขซ้ำกันนี้ก็ถือว่าไม่ถูกนะคะ ไม่เข้านะฮานอยปกติ 219 ค่ะ มีไหม 219มี 2 มี 1 มี 9ฮานอยปกติเข้านะคะ นี่เข้า 3 ตัวเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้จับวิน 3 ตัวนะ ก็ อาจมีสิทธิ์จะเข้าตรงได้เหมือนกันนะคะ ก็ ถ้าไม่ได้จับวินก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้แอดก็ ดูแนวทางเผื่อให้อีกทีนะคะ ก็เข้านะคะ ทีนี้เรามาดู VIP ค่ะ 3 ตัวบนออก 710 ไม่มีนะคะ โอเค ถ้ากับว่าวินเนี่ย ชุดวิน 3 ตัวเข้าฮานอยปกติค่ะ 219 นะคะ มาบน ทีนี้เรามาดู 2 ตัวกันนะคะ วิน 2 ตัวกันว่าเข้าไหม บน 00 82 ล่าง 00 นี้ปัดไปเลยนะคะ เลขเบิ้ล เพราะว่าแอดจะไม่ติดเลขเบิ้ลไว้นะคะ ล่างออก 82เห็นไหมคะ เข้า 8 กับ 2 มันก็ต้องเข้าชุดวินอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดตรงนี้มีตรงนี้ก็ต้องมี เรามาดู 82 ในชุดวินกันค่ะ ในตารางเข้า 82 แล้ว แล้วก็ชุดวินที่แอดจับเป็นชุดนะคะ เข้านะคะ เข้าตรงเลยค่ะ มา 82 พิเศษเข้า 82 แล้วนะคะ ทีนี้ ตัวที่แอดเน้นชอบเป็นพิเศษมีไหมไม่มี ไม่มี82เนาะแอดวาง29อ่ะ ฮานอยปกติบ้างนะคะ19กับ63มี1มี9ค่ะ มาตัวนี้ มาตัวกลับ91ก็เข้านะคะมาตัวกลับนะ เวลาเสี่ยงโชคก็ต้องกลับกันด้วยนะคะ บางทีมันก็มีกลับนะไม่ได้ออกตรงอย่างเดียวนะออกกลับก็มีนะคะก็เท่ากับเข้านะคะเข้าตัวกลับนะ ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะชอบเป็นพิเศษ6ชุด มีนะคะ มีตัวนี้ ตัวที่แอดเน้นก็เข้าด้วย ล่าง63ไม่มีนะคะไม่มีเนาะมีแต่3ตัวเดียว ทีนี้ มาดูฮานอยสุดท้ายค่ะฮานอย VIP 7 10กับ82มี1กับ0ด้วย โอ้เข้าเกือบหมดเลยนะคะเนี่ย ทีนี้เราก็มาดูเลข ในนี้นะคะวินออกมาแล้ว เข้าตัวกลับค่ะ เข้าตัวกลับนะคะทั้ง2ตัวนี้นะเป็นตัวกลับ แต่ชุดที่แอดเน้นชอบไม่มีนะคะ ส่วนล่างออก82ออกตัวเก่าอีกแล้ว ออกล่างเหมือนฮานอยพิเศษเลยก็เข้าอยู่แล้ว ตามมาถึงนี่ก็ถือว่าเข้าหมดเลยนะคะ ก็สรุปแล้วแนวทางชุดวัดดวงเลข6ตัวในตารางจับวิน3ตัวเข้า แค่ฮานอยปกติมา219ค่ะ แล้วก็จับวิน2ตัวมาทั้ง3ฮานอยเลยนะคะ ฮานอยพิเศษเข้า82ล่างฮานอยปกติเข้า19บนฮานอย VIP เข้าทั้ง10กับ82บนล่างเลยค่ะ อย่างที่แอดบอกนะคะเลขก็จะเยอะหน่อยนะแต่ว่าท่านผู้ชมก็สามารถเลือกตัวที่ชอบได้นะคะหรือ ชอบน้อยชุดก็ตามที่แอดชอบเนี่ยเลือกมา6ชุดนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ว่ารับประกันว่ามันจะเข้าดีทุกงวดทุกรอบไหมนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังนะคะเข้าทั้ง3ฮานอยเลยนะ ก็วันก่อนก็เข้าเนาะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าสูตร2เนี่ย เห็นหลายท่านบอกว่าชอบสูตร2กันมากสูตร2ในวันนี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราแอดก็จะมาวางแนวทางสูตร2กันต่ออีกนะคะยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะส่วนท่านใดไม่ อาจจะจับเล่นไม่ครบหรือว่า เล่นไม่ถูกตัวที่ออกเนี่ยก็ยังไงก็อย่าว่ากันนะมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแอดเห็นว่าสูตรนี้มันค่อนข้างเข้าดี ขนาดแอดเน้นเลขที่ตัว แอดชอบเนี่ย มันก็มีหลุดได้เหมือนกันนะ อันนี้มันบังเอิญว่ามันก็เข้าเนาะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ ชีวิตเราเสี่ยงโชคก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางสูตร 2 กันต่อเลยนะคะว่า แอดวางเลขเด็ดอะไรกันบ้างนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 26 มีนาคม 2564 กันต่อเลยนะคะ เป็นแนวทางสูตรที่ 2 นะคะ เป็น เลขวัดดวงในตาราง 6 ตัวจับชุดวินเล่นนะคะ ท่านผู้ชมสามารถจับวิน 3 ตัวกับ 2 ตัวได้นะคะ แต่ 3 ตัวท่านผู้ชมจับกันเอาเองเด้อ แอดจะขอจับแค่วิน 2 ตัวให้นะคะ เลขในตารางทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเลขอะไรกันบ้าง มี 8 มี 3 มี 7 มี 4 มี 5 และมี 6 นะคะ เอา 6 ตัวนี้ค่ะมาจับวิน 2 ตัวนะคะ มาดูกันเลยนะคะ จับวินแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 15 ชุดนะ แป๊บนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง แอดคงไม่เขียนผิดเนาะ หลายชุดจัด มี 83 วินกันเลยนะคะ 83 87 84 85 และ 86 ค่ะ มี 37 34 35 และ 36 ค่ะ มี 74 75 และ 76 นะคะ และ 45 46 และ 56 ค่ะ อันนี้แอดอ่านเป็นแถวๆให้แล้วกันนะคะ ก็คือจับวินนะ จับเป็นชุดๆไป ไล่เป็นชุดก็จะได้หมด 15 ชุดนะคะ เลขก็จะเยอะหน่อยเนาะ ทีนี้แอดจะดึงจาก 15 ชุดนะคะ ออกมาเพียงแค่ 6 ชุดที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ เน้นนะคะ เป็นชุดที่แอดชอบนะ ไม่เกี่ยวกันว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ถ้าฟุกก็เข้าค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ถ้าฟุกเข้าเราก็โชคดีกันนะคะ อ่ะ แอดก็จะเลือกตัวที่แอดชอบนะคะ ออกมาทั้งหมด 6 ชุดนะคะ เรามาดูกันนะคะเห็นชัดนะคะ 6 ตัวนะคะ มี 83 87 86 76 45 และ 46 ค่ะ 6 ชุดนี้แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ดึงมาจาก 15 ชุดนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตามแอดก็ตามนี้ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันค่ะ จะชอบทั้ง 15 ชุดนี้ก็แล้วแต่ หรือจะเลือกตัวที่เราชอบเป็นพิเศษก็ได้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเช่นเคยค่ะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยเด้อ อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันก็เข้าดีนะ แต่แอดก็บอกไม่ได้ว่ามันจะเข้าฮานอยไหนอะ แต่ก็เห็นมันก็เข้าอยู่นะ สูตรเนี้ยท่านผู้ชมและ FC บางท่านบอกว่าชอบ ชอบมากกว่าสูตรแรกด้วย แต่เลขมันก็อย่างว่าค่ะจะเยอะหน่อย ก็ยังไงถ้าท่านผู้ชมอยากจะเทียบเลขกับแนวทางท่านอื่นก็ได้นะ ก็เทียบเลขกันได้นะคะ เพราะว่ามันก็ทางสายฮานอยด้วยกันนะเนาะ เรามาเทียบเลขดูกันก็ได้นะ ว่าแนวทางเขาแนวทางเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่ากันนะคะ แอดก็ไม่ว่านะ เพราะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะคะ สิทธิของแต่ละบุคคลนะ จะชอบแบบไหน บางท่านน่ะชอบดูแนวทางหลายๆแนวทางมาเทียบเลขกันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เหมือนกับว่าเราก็มาดูว่าแนวทางนี้มันยังไงบ้างเนี่ย ก็เช่นกัน แอดก็รบกวนให้ดู2แนวทางของแอดด้วยนะ เข้ามารับชมสูตร1กับสูตร2ให้แอดด้วยนะคะ ดูจบคลิปยังดีนะคะ อันนี้แอดอ้อนหน่อยนะ <laughs> เพราะอยากให้ดูกันเยอะๆอะค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคฮานอยทั้ง3ฮานอยนะคะ ก็ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยทุกครั้งนะคะ โทษทีแอดเนี่ยชอบเอามือไปโดนตัวเลขบัง ท่านผู้ชม แอดอยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะ ถ้าท่านผู้ชมดูไม่ชัดหรือยังไงเนี่ย เลื่อนคลิปดูได้นะ บางครั้งแอดก็ไม่ได้เอามือไปวางปิดตัวเลขเสมอนะคะ มือแอดอยู่ไม่สุขไง บางทีชอบอย่างนี้อย่างนี้บ้างเนาะ ต้องขออภัยด้วย อ่ะ อันนี้ก็จะเอาออกแล้ว ก็คือไม่ไปยุ่งก้าวก่ายแล้วเนาะ อันนี้คือสูตร 2 นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งอันบนสุดเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดลงคลิปมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแอดนะคะ แอดก็จะวางแนวทางหวยฮานอย 2 สูตรทุกวันนะคะ เราก็มาลุ้นกันค่ะว่าสูตร 1 สูตร 2 เนี่ย มันจะเข้าดีอีกหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะ ยังไงก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันนะคะ เลขมีเข้าไม่หลุดกันได้นะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ถ้าชอบแนวทางนี้ก็ตามนี้นะคะ สูตร 2 นะ สูตร 1 ก็ก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะ เข้าไปดูสูตร 1 กันได้นะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้เข้าไปชมสูตร 1 นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมและทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณอย่างสูงค่ะ ยังไงก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกันอีกนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันอีกนะคะ ก็แนวทางที่ 2 นี้จะเข้าอีกไหมเนาะ มาลุ้นกันค่ะ เย็นนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ